นางสาวแรมรุ้งวรวัฒน์รองปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เปิดเผยว่ากระทรวงพม.ได้รับแจ้งข้อความช่วยเหลือครอบครัวผู้ประสบปัญหาความเดือดร้อนจากโรคโควิด สิบเก้า จำนวน หก ครอบครัวในพื้นที่กรุงเทพมหานคร อาทิชายอายุ ห้าสิบ ปีติดเชื้อโควิด สิบเก้า เข้ารับการรักษาตัวในสถานพยาบาลเรียบร้อยแล้ว แต่เป็นผู้หารายได้เพียงคนเดียวในครอบครัว ต้องรับผิดชอบดูแลครอบครัวและลูกเล็กๆอีกสองคน ที่ย่านบางคอแหลม กรุงเทพมหานคร ทั้งนี้กระทรวงพม.ได้พยายามติดต่อไปยังครอบครัวผู้ติดเชื้อ แต่ไม่สามารถติดต่อได้ จึงประสานงานไปที่สาธารณสุขเขตบางโค เขตบางคอแหลม ทางเจ้าหน้าที่พยาบาลได้รับเรื่องไว้เบื้องต้น และทางสาธารณสุขเขตจะประสานนักสังคมสงเคราะห์เพื่อลงเยี่ยมบ้านหลังดังกล่าว พร้อมนำถุงยังชีพ นมผงอาหารและยารักษาโรคในเบื้องต้นไปให้กับสมาชิกในบ้าน และจะวางแผนให้การช่วยเหลือต่อไป ด้านเด็กหญิงอายุ สอง ขวบ และยายอายุ ห้าสิบเก้า ปีติดเชื้อโควิด สิบเก้า ยังไม่ได้เข้ารับการรักษาและอาศัยอยู่รวมกัน เจ็ด คน ที่ย่านบางคอแหลมกรุงเทพมหานคร ทั้งนี้กระทรวงพม.ได้ประสานติดต่อแม่ของเด็กหญิง เพื่อให้คำปรึกษาแนะนำการช่วยเหลือในเบื้องต้นแนะนำการลงทะเบียนกับสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินี สปสช.จะประสานกับครอบครัวเพื่อติดตามอาการอย่างต่อเนื่อง และด้านเด็กทารกอายุ สี่ เดือน และมารดาอายุ ยี่สิบห้า ปี ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ยังไม่ได้เข้ารับการรักษาที่ย่านบางขุนเทียนกรุงเทพมหานคร ได้ประสานงานไปยังสำนักงานเขตบางขุนเทียน ให้ทั้งครอบครัวทั้งสามคนเข้ารับการตรวจหาเชื้อเพื่อยืนยันผลอีกครั้งและสปสช.จะรับทราบกรณีดังกล่าว เพื่อติดตามอาการและเข้าสู่ระบบการจัดหาสถานที่รักษาตัวแล้ว พร้อมประสานศูนย์บริการสาธารณสุข สี่สิบสอง เรื่องยารักษาในเบื้องต้น อีกทั้งได้จัดส่งข้อมูลผ่านระบบออนไลน์ของสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินี และจะติดตามให้การช่วยเหลือเป็นระยะระยะต่อไปเป็นต้น หากประชาชนกลุ่มเปราะบางที่ประสบปัญหาทางสังคม และได้รับความเดือดร้อนจากผลกระทบโรคโควิด สิบเก้าสามารถติดต่อขอความช่วยเหลือได้ที่ศูนย์ช่วยเหลือสังคมสายด่วนพม.โทร หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ บริการฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อุไรวรรณ กลิ่นหอม รายงาน